ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว อันนี้ผมจะพามาชมงานแปลกงานศิลป์งาน ศิลปะฝีมือ ยากที่จะทำได้ ก็ดูนะครับ เป็นงานไม้ทั้งนั้นครับ เป็นงานแกะสลักไม้ ครับดู กันอย่างนี้ก็ท้าวเวสสุวรรณ ก็กำลังอ่าน iPad เช็ค ว่าใครมาทำบุญ ไม่ทำบุญอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนทางนั้นก็เป็นเสาอะ เป็นเสา ครับ เสาก็แกะลวดลายด้วยไม้ สวยงามมาก สำหรับ ฝั่งโน้นก็ <laughs> ท้าวเวสสุวรรณกำลังรับโทรศัพท์อยู่ครับ ว่าใครจะมาทำบุญบ้าง <laughs> ดูครับ เนี่ยรับโทรศัพท์ครับ นะ อีกองค์กำลังรับโทรศัพท์ครับ อีกองค์หนึ่งก็กำลังอ่านเช็คไลน์อยู่ว่าใครจะมาทำบุญ อันนี้พระพุทธรูป ก่อนที่จะเข้านี่ก็ยังเป็นไม้ครับ ส่วนตอไม้นี่ก็เป็นประติมากรรมลวดลาย ปั้น เกี่ยวกับ สิงห์สมุทรสุดสาครมั้งครับ เท่าที่เห็นในรูปภาพ นี่ ก็ยังสวยงาม ครับ เป็นรูปปั้น สวยงามมาก ดูครับดู อะไรจะ งานศิลป์ทึ่งขนาดนั้นครับ นี่ก็เป็นเสาครับ เป็นเสาไม้ นะครับ เป็นเสาของโบสถ์ครับ แต่ละจุดของโบสถ์ก็เป็นเสา แล้วก็ผนังโบสถ์นะครับเนี่ย รากไม้อะเป็นรากไม้ ดูก็ เหมือนตัดต่อหรือเป็นรากไม้เดียวกันไม่แน่ใจครับ ช่างเขาเก่งก็อาจมีการตัดต่อหรืออะไรสักอย่างครับ รากไม้ขนมาได้ขนาดนี้ก็อึ้งนะครับ ก็ ให้ดูครับ เนี่ยเสาแต่ละต้นนะ มีการแกะสลักสวยงามมาก ที่เห็นนั่นก็คือเพดานนะครับ ก็จะเป็นไม้ แกะสลักลวดลายต่างๆครับ นี่ก็เป็นเสา ที่เป็นฐานของพระพุทธรูปที่อยู่ข้างในก็ยังเป็นไม้นะครับ เป็นไม้ทั้งนั้นเลย เป็นรากไม้ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆอันนี้พื้นที่เดินอยู่นี่ก็คือ เป็นไม้เหมือนกันครับ ที่ทำทางเดินอยู่ณขณะนี้ นะฮะ ส่วนทางนี้ก็เป็นผนังโบสถ์อีกด้านหนึ่งก็เต็มไปด้วยไม้เหมือนกันครับ ไม้แน่ๆไม้แน่ๆครับ ก็ดูอีกด้านหนึ่งครับ สวยงามมาก ก็มีสีสันสวยงาม เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างหลังโบสถ์นะครับ ข้างหลังโบสถ์ก็เป็นน่าจะเป็นแนวช่าง เขายังทำอยู่ นะ เนี่ยข้างหลังโบสถ์จะเป็นแบบนี้เลย <laughs> ก็ยังเป็นงานไม้อยู่ครับ ข้างหลังโบสถ์ ก็ยังเป็นไม้ เนี่ยเสาอันนี้คือเสาโบสถ์นะครับ นี่เสาโบสถ์ ก็ยังเป็นไม้อยู่ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ ทางด้านโน้นก็มีเครื่องจักรหนักอยู่ ก็กำลังสร้างกำลังพัฒนา นี่วัด ถ้ำประทุนนะครับ ตัวนี้ ช่างใจเย็นขนาดไหนก็จะแกะสลักได้แต่ละกัน รากไม้ ผมเชื่อว่าต่อไปก็จะมีการ แต่งตกแต่งทาสีให้สวยงามนะ นี่ผมจะพาให้ดู ลึกๆข้างใน วัดถ้ำประทุน งานศิลป์ สุดๆครับ ส่วนทางนี้ก็ยัง เป็นงานไม้ งานไม้ นี่ก็ยังเป็นงานไม้ครับ นี่ก็ยังเป็นไม้ครับ นี่ก็ยังเป็นไม้ผนังโบสถ์นะครับเนี่ยที่เห็น ผนังโบสถ์ครับผนังโบสถ์ งานศิลป์ สุดยอดเนี่ย ที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตครับ ยังไงก็เต็มแน่เหมือนผมก็เห็น ในเลทท่องเที่ยวของเขานี่นะครับ สวยงาม คนก็ ส่วนมากก็ตามมาดูถ้าโอกาสมีมานี่เพดานเลยนะครับที่ยิงขึ้นไป เพดาน ผนังโบสถ์ครับ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนไว้ให้ด้วยนะครับ ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวอันนี้คือวัดถ้ำประทุนครับ น่าจะอยู่ตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับตรงนี้ นะครับศิลปะ สมัยใหม่ครับ